ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
อุ้ย น่ารัก
ขอบคุณค่ะหนูเหรอคะ
ไม่ได้ชมนี่หมายถึงน่ารักเนี่ยเฮ้ยแปลกใจเดี๋ยวนี้เขามีทิชชู่เปียกแล้วเหรอ
อ๋อเล่น อ๋อใช่ค่ะน่ารักเบบี้ไวท์ทิชชู่เปียกรับกี่ห่อดีคะ
เอาสองโหลเลยเผื่อไว้พอคลอดปุ๊บแล้วจะได้เช็ดปั๊บ
ได้เลยจัดให้เลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เมียจ๋า
นี่อีพี่ขุย
ลุยดิ
บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ลดกินเหล้าลงบ้าง
พี่ก็พยายามรออยู่
ถ้าพี่ไม่ลดนะฉันจะมีผัวใหม่
โอ้ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะลดให้ลดเหลืออาทิตย์ละ เจ็ดขวด
โอ้โหมันก็ยังเยอะอยู่ดีอะลดอีกถ้าไม่ลดนะฉันจะมีผัวใหม่
โอ้ยอย่าอย่าอย่าเอาลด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 เอางี้ละกันพี่จะกินเหลือวันละหนึ่งขวดโอเค
โอ้โห นี่ไอ้ที่พูดมาปริมาณมันก็เท่าเดิมนั่นแหละแหมทำให้เอ็นเอียงไม่ต้องเลยนะพี่ต้องลดละเลิกเดี๋ยวนี้นะถ้าพี่ไม่เลิกฉันจะมีผัวใหม่
อย่างนั้นลดขาดตัวเลย
เออ
พี่จะลดเหลือปกติกินสามคนหนึ่งขวด
เออ
พี่จะลดให้เหลือ สองคนหนึ่งขวด
เออดี ทีนี้แหละตัวหารก็น้อยลงพี่จะได้เมามากขึ้นกว่าเดิมถุย ทำให้เคลิ้มเหรอเนี่ย
อะไรอะ
เลิกเลยไม่ต้องกินหยุดกินไปเลยนะนี่ถ้าไม่หยุดกินนะฉันจะมีผัวใหม่จริงๆด้วย
โอ้ยเธอจะไปหาทำไมผัวใหม่
อ่ะ
ก็ล่าสุดฉันนี่แหละผัวใหม่
อ่ะ
แล้วก็ลูกในท้องก็ไม่ใช่ลูกฉันด้วยนะลูกผัวเก่า
ก็เคยเถียงปะล่ะ ก็เนี่ยก็ถึงจะเป็นลูกผัวเก่าแต่พี่เป็นผัวใหม่แต่ถ้าพี่ยังไม่เลิกฉันจะไปหาผัวใหม่อีก
โอ้ยแม่คุณเจริญผัวจัง
โอ้โห
เมาเหมือนเชีย
พี่ผัวใหม่แท้ๆเนาะ
อะไร
หาผัวใหม่จังเลย